Minecraft แต่โลกนี้มีแต่ทรายโอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในโลกที่มันมีแต่ทรายนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ใช่ทรายธรรมดาทุกคนมันเหมือนเป็นทะเลทรายทุกคนเฮ้ยทุกคนว่า เอ็น พี ซี แต่ผมคิดว่าถ้าเราเข้าเข้าว่า เอ็น พี ซี โดยที่เราเป็นทีคุงแบบนี้นะครับผมผมว่าเราอาจจะโดน เอ็น พี ซี กระทืบได้ทุกคนถ้าทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับผมผมจะปลอมตัวเป็น เอ็น พี ซี ทุกคนนะพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งแจนทีทุกคนตอนนี้ครับผมแปลงร่างเป็น เอ็น พี ซี ผมผมปลอมตัวเหมือนไหมโคตรเหมือนดูดิเออลุงครับคือผมอ่ะผมไม่ได้มาปล้นเพชรนะลุงแต่ว่าในวัดนี้มันมีเพชรแม่ลุงหมู่บ้านนี้ก็มีอยู่นะแต่ว่าลุงเนี่ยจำไม่ได้แล้วมันอยู่ที่ไหนแต่มันมีไอ้หลานเองลองไปหาดูทั่วๆเนี่ยเจอแน่นอน ขอบใจมากนะครับลุงเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับลุงบ๊ายบายโอเคทุกคนตอนนี้ผมเจอ blacksmith แล้วนะครับผมผมคิดว่ามันอยู่ในนี้แน่นอนทุกคนเฮ้ยในกล่องไม่เห็นมีเพชรเลยหรือว่าลุงคนนั้นเนี่ยโกหกเราเดี๋ยวผมต้องเอาคืนสักหน่อยเลยทุกคน <laughs> ลุงกล้าดีไงมาโกหกผมผมจะระเบิดหมู่บ้านของลุงนี่แหละเตรียมตัวไว้เลยเฮ้อ <laughs>